สวัสดีกันอีกครั้งครับ เจ้าของรถอยู่ไหม อ้าวสายันสวัสดีครับ ถึงไหนแล้ว
ครับกำลังเก็บระบบอยู่ครับ
เก็บระบบ
ครับผม
โอ้ นี่ครับผม หน้าเบคคูล่ามาแล้วเบคคูล่าเนาะ อันนี้ทำหน้าเองไหมนี่
ครับทำเองครับ
ทำหน้าเองอีก ปาด
ผมว่าใส่เชื่อม
หน้าเบคคูล่ามาแล้วครับ ทำช่วงไหนนี่ ช่วงจากฝนหยุดเมื่อกี้บ่
ครับ
นี่ถ้าไม่ติดฝน 2-3 วันเลยเนาะ
ครับ
น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละ นี่ครับ ตอนนี้ใส่แล้ว ถ่ายข้างก่อนอีกใส่ยังเนี่ย
ยังครับ
ยังเนาะ
ครับผม
นี่ครับใส่เกลียวแล้วครับเกลียวนี่เป็นเกลียวดันนะครับผม ใส่เกลียวแล้วก็
บันได
เชื่อม บันไดแล้วนะครับเชื่อมบันไดนะครับแล้วก็ ทำระบบ automatic ระบบยิงลม ว้า ใส่ยิงลมไหมเหรอ
ครับ
อันนี้ยิงลมอะไรเนี่ย
ไอ้
คอ
คอ
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับผม
ปันหน้า
ครับ
แล้วก็ยิงลมตู้ไหม
ไม่ครับ
อ๋อเอาแค่เฉพาะตัวนี้
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะครับเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวให้สายันพาดู มาเลย ทำอะไรบ้างนะบอกหน่อย
ก็ติดตั้งพวกระบบพวกนี้
อ๋อนี่นะอะไรนี่อะไร
ตัวแยกตะไคร้
อ๋อตัวชุดแยกนะครับผมติดตั้งแล้ว แล้วก็ถังน้ำมัน
ผ่าถังน้ำมัน <laughs> เลยเจาะใส่ตัวนี้
ถังน้ำมันก็ติดตั้งแล้วนะครับ
แบตครับเดินสายไฟนิดหน่อย
แบตเตอรี่เดินระบบไฟ
ครับ
นี่มาทางนี้ เครื่อง
เครื่องก็เดินท่อน้ำนะ
เดินท่อน้ำแล้วนะครับนี่ท่อน้ำ
เหลือแต่ทำตัวยันตรงนี้
ยันเนาะ
ครับ
ล็อกไว้นะครับ
ตัวล็อก
มอเตอร์ช่วงล่างอ่ะเดินสายยัดสายยัง
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ครับ
ใส่สายแล้วครับ นี่ สตาร์ทเครื่องก็พุ่งเลย <laughs> นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ
ไม่เดินสาย
แล้วตัวยอยอ่ะ
ย่อยไปซื้ออยู่กำลังไปซื้อครับ
ยอยเพลาแท่นเครื่องครับยังไม่ติดตั้งนะครับ
ครับกำลังไปซื้ออยู่ พ่อไปซื้อ
อยู่นี่
ครับ
อยู่นี่ยอย เอายอยของอะไรอ่ะ
ไม่รู้ของอะไรนี่ <laughs> ครับตัวเท่าๆกันเอาแบบไปซื้อ
เอาที่ใส่ได้เนาะ เอาที่มันเท่ากันนะครับ นี่ครับ ไปซื้อพ่อไปซื้อใช่ไหม
ครับเก็บไปซื้อตอนเช้า
ตัวชุดปั๊มนี่ของไดกินเนาะ
ครับ
ไดกิน 22 22มันจะเล็กหน่อย
ครับ ครับ
22ก็เหลือๆแล้วเนาะ22ก็ใช้ได้อยู่ ต้องไป23หรอก เห็นของพวก เงินมีพวกอะไรเขาใช้22สายพานซื้อมาแล้วครับ
ครับ
ใหม่ไหมนี่
ไม่
6เส้นเนาะ
5 เส้น
5อ๋อนี่5ใช่ไหมอันนี้ก็5ใช่ไหม
ครับ5 เส้น
อ๋อ5เส้นนะครับ สายพานสายพานชุดอันนี้คือชุดอะไร
ขายเครื่อง
ชุดท้ายเครื่องครับสายพานท้ายเครื่องตัวนี้ก็สายพานปั่นตัวเดินนะครับ
เหลือแต่เก็บพวกนี้ <laughs> ค่อยหักก็ตัด
เราจะเก็บรายละเอียดหน่อยเนาะ
ครับกำลังเดินระบบพวกนี้อยู่ก่อน
นี่ทำไมเก่งแท้ นะ FC ว่างั้นนะ ขอบคุณ FC หน่อย
ครับขอบคุณครับ
ใกล้เสร็จแล้วเนาะ
ยอดเก็บไปซื้อใบแท็กไม่รู้จะได้ใบแท็กไหม
ซื้อใบแท็กมาด้วย
ครับซื้อมาเสริมประมาณ20
ใบแท็ก
ใบ
ใส่ใบแท็กใหม่20ใบนะครับ
ก็จะไปเอาไอ้มือสองก็มีแต่ไกลๆ
ใบแท็กมือสอง
<laughs> ครับ เลยไปซื้อไอ้อันใหม่มานี่เลย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ไหม
หม้อน้ำหม้อออยก็เรียบร้อยเนาะเดินระบบสายไฮดรอลิกอะไรสายหม้อน้ำเรียบร้อย
ครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวทำฝาครอบ
ฝาครอบนี่ยิงเลเซอร์ไหมหรือว่ายิงเองเขียนเอง
อันว่าจะใส่แบบตะแกรงเอา
ตะแกรงก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยบินดังก็สั่
เลเซอร์มันเพลง
งยิงเลเซอร์เป็นสายันเอ้ยอะไรนะ
ครับ
ซอยเจริญพัฒนานะครับ ตู้ก็ลงสติกเกอร์ลงแบรนด์เรียบร้อยครับผม หม้อกรองหม้ออะไรก็ลงเองแล้วนะครับ
ครับผม
แหมมีฟางขายด้วยช่วงนี้
<laughs>
ฟางนี่ขาดตลาดนะเห็นก็หาฟางกันเลยอันนี้มีเยอะไหมนี่ หมดแล้วมั้ง
น่าจะใกล้หมดแล้วแหละ
หมดแล้วแหละเอ้าจะเกี่ยวข้าวแล้วก็ นี่ <coughs> สอเจริญพัฒนา 2021 FC บอกว่าติดตามรถคันนี้ ให้รีวิวให้หน่อยนะครับก็มาตาม การเรียกร้องนะครับผม นี่ครับ สายัน อายุ20โอ้แจ๋วเลยเว้ย ระบบพวกนี้ คือทะลุแล้วมั้งเนาะมองน่าจะมองระบบออกแล้วแหละเนาะ
ครับ ทุกทีกับรถแล้ว
อยู่กับรถจนแบบ นี้เขาเรียกว่ารถเกี่ยวไปพังไหนคือไม่ต้องไปเรียกช่างหรอกเพราะว่าเราเป็นเอง นี่ครับ ตัวนี้มีอะไรพิเศษไหม ระบบ
พิเศษก็ แค่สายยิงลมเฉย
ใส่ระบบยิงลม
ครับ
นี่เดี๋ยวมาดูมา ยิงลมติดตั้งตรงไหน
แล้วใส่ตรงนี้เลย
อ๋อ
ผมว่าจะไปใส่ข้างบนมันก็โยงเยอะ เลยใส่ตรงนี้
แล้วทำระบบกันไหมถ้าตัวนี้เสีย เราก็
ไม่ครับไม่ได้ทำ
ต้องเผื่อไว้นะ
ครับ
เผื่อว่ามันลมมีปัญหาเราก็จะได้ทำแบบ ปกติให้มัน
ดึงได้
ไว้ใช้เวลาเรามีปัญหาไม่ต้อง โดยมากก็ทำงั้นแหละทำสองระบบ
ครับ
ตัวนี้ซื้อมาจากไหนสมเกียรติบ่
สั่งเข้ามา
สั่
ครับ
งร้านหรือว่าสั่งใคร
สั่งร้านนี่แหละ
อ๋อมันของยี่ห้ออะไรเนี่ย
ไม่ดูเลย
ยี่ห้ออะไร ตัวเท่าไหร่
มันชุดทุกวันนี้ชุดละ3,000นะ
ชุดละ 3,000
ครับ
คือชุดนี้เขาให้มาให้ตัวยิงลมนี่มา
ครับ
แล้วก็ ชุดสายเนาะ
ครับชุดสาย
สาย นี่ มองเห็นไหม นี่ เดินสายเรียบร้อยเดินเองอีก
ครับ เดินไปตัดสายตรงนั้นเดินสายยาว
นี่ครับ ใช้ระบบยิงลม สายไฮดรอลิกสายอะไรเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยอีกไม่กี่วันดิ
<laughs>
<laughs> อีกไม่กี่วันแล้ว
ครับ
นี่ โอ้โหไปเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนหน่อย
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดู บนรถเกี่ยวว่าทางระบบอะไรบ้างครับผมตอนนี้
ขึ้นเลย
ขึ้นข้างหน้าแล้ว เอานั่งเลยตัวแก
<laughs>
ปีนี้ขับเอง
ครับขับเอง
ขับเอง
<laughs>
นี่ เอามีอะไรบ้างระบบควบคุม
ครับระบบก็มีวัดรอบ
เอามาตรงนี้เลยเนาะ
ครับวัดรอบแล้วก็เกจความร้อนก็ตัว วัดไฟ
เอา
ครับ
ระบบอะไรนะ
วัดรอบ <laughs> ครับ
อ๋อวัดรอบ วัดรอบแล้วก็
ตัวไอ
น้ำมันความร้อน
ความร้อน
แล้ว
แล้วก็ตัวชาร์จ
ตัวไดชาร์จเนาะแล้วน้ำมันเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
ครับ น้ำมันก็จะมีเกจครับผม
ดูเอาดูเกจเอานะนี่
ดูเกจเอา
โอ้โห
<laughs>
เอามาดูระบบยิงลมหน่อย
ครับยิงลมก็เปิดปิดธรรมดา
เปิดปิด
ทั่วไป
นี่หัวอะไรหัวไทเทเนียมบอกได้ไง
ครับเลยที
ไทเทเนี่ยสั่งมานี่
ครับ
ไม่ต้องยื่นมือไปยกให้ยากแล้วเนาะ
ครับ
ใช้ระบบ เปิดปิดอัตโนมัติครับผมแต่ต้องใช้ตัวนั่นน่ะสำรองไว้อ่ะ
ครับ
<coughs> เผื่อเวลามันไม่ทำงานเนี่ยเรา <laughs> มันลำบาก
นั่นแหละ <laughs> ว่าลำบาก มันทำถ้าเกิดทำไว้ใช้มันก็ง่าย ถ้ามันแก้ขัดก็ทำไม่ยาก
นั่นแหละ โดยมากเขาจะทำอย่างนั้นแหละแผนสอง โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> ตัวเดินหน้าถอยหลัง
นี่นะ
ครับ
โอ้แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่สายหรือเปล่า
ใส่สายแล้วมันตึงๆสายมันตึง
อ๋อ
เอาลงประโยชน์น้ำมัน
นี่ตัว control ตัวเดินนะครับ แล้วก็ตัวนี้
ครับตัวนี้ก็ยกท่อเวียงซ้ายเวียงขวา
ยกท่อ อ๋อ
ตัวตู้อยู่นี่
ตัวตู้ เอ๊ะต้องทำตัวตู้มาสักตัวมั้งเนี่ยตัวยิงลมเนี่ย
<laughs>
บางคนเขาจะทำมาสองอันดิ
ครับ
ยิงปึ๊สยิงตู้อ่ะ
ถ้าซื้อกระบอกกับไอ้ตัวนี่มาก็ได้ ได้
ซื้อมาเพิ่มอีกเนาะ
ครับ
ยิงตู้ น่าเอามาไว้อีกตัวหนึ่ง เอาเดี๋ยวค่อยทำค่อยลองทำดูเนาะ
ครับ
ลองทำดูครับ โอ้โหได้หน้ากาก แบคคูล่าแล้วแน่แจ๋วเลย
<laughs>
แล้วไฟอ่ะ
ไฟพ่อก็ไปซื้อครับ
เอาไฟของอะไรอ่ะดีแม็กเหรอ
ก็ไฟเก่ามันแตกแล้ว
อ๋อไฟข้างจะมีนะอันนี้บล็อกเดิมเนาะ
ครับบอกเลย
สวยสวยสวย นี่ฝั่งนี้ แตร ใหม่ไหมนี่
ครับของใหม่
ของบ้านโป่งเปล่า
ไม่รู้ของอะไร
ของอะไรเนาะ แตรก็มีแล้วครับผมระบบ ทางไฮดรอลิกก็ ทำเองมั้ยนี่ดู
ฮะเชื่อมไหม
รอยเชื่อมแล้ว
<laughs>
บ้านๆจริงๆครับผมแหมเราเอาที่การใช้งานจริงนะครับ
ครับ
เอา โอเค นี่ อีกกี่วัน
ประมาณถ้าจะได้ลองรถก็ประมาณ3 วัน
3 วันเนาะ
ครับ
เดี๋ยว3 วันเดี๋ยวยังไงโทรบอกเลยนะ
ครับผมเดี๋ยวผมทักเฟซไป
สายัน
ดาวก็ทำแล้วพี่
ฮะ
ดาวก็ทำแล้ว
ลูกดาวทำแล้ว
ครับ
เดี๋ยวไปดูลูกดาวหน่อยปะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูดาวหน่อย ดาว
มีไปทาสีไหม
เราพาดาว ตัวนี้ ทำตัวไหนแป๊บใหม่
เปลี่ยนแป๊บใหม่
อ๋อตัวนี้แป๊บใหม่เนาะ
ครับ
เพิ่งทาสีรองพื้นบ่ หรือว่าทาสีนี้เลย
พ่อแกทาสีไว้ก่อน
ทาสีน้ำมัน
เอาแปรงทาก่อนมันรอยเชื่อมมันจะดำ
<laughs> อ๋อตัวนี้เอามาเปลี่ยนแป๊บใหม่แล้วก็ขยาย เนาะ ขยายให้มันได้ตามขนาด3 เมตรเท่าไหร่นะ
อันนี้มัน3 เมตร 26
3 เมตร 26โอ้
ไอตัวปากนี่3 เมตร 20เลย จะทำไอตัวเกาะข้างอีก
ตัวเกี่ยวเนาะ
ครับก็เลยเหลือไว้
ฝั่งนี้ แจ๋วเลยสายัน
นี่ให้แกทาไว้ก่อนแล้วก็
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยครับผม อนาคตของชาติ ถือว่า เก่งมากเลยทีเดียวนะครับผมน้องสายันเลย ทำรถเกี่ยวขึ้นมาเอง อนาคตต่อไปก็เริ่มวิวัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ ชื่นชอบต่อไปก็ต่อเป็นโรงรถ ทำเป็นโรงมาตัวหนึ่งไว้บิวไว้รับซ่อมเนาะแถวบ้านเรา ไม่สะดวกกับการเดินทางไปต่างจังหวัดไปซ่อมนะครับก็ เอามาบิวมาเช็คแถวบ้านเราราคาก็เป็นกันเองเนาะ พอได้ค่าน้ำค่าไฟค่านมลูกนมเมีย <laughs> เอาตอนนี้ก็เหลือเอานี่ไปใส่
ครับไม่ใช่
แล้วก็พุ่ง
ทำสีก่อน
ทำสีให้สวยๆหน่อยแล้วก็
ยกทรง
อีกไม่กี่วันก็จะได้เกี่ยว พอไปเกี่ยวแล้วนี่ก็ต้องเช็คก่อนเกี่ยวเช็คดูเนาะ
ครับต้องเช็คดูก่อน
อะไรที่มันต้องแก้ไขนะครับไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วเกี่ยวต้องดีเลยมันไม่ใช่นะครับ
ลองก่อน
การทำเสร็จแล้วเราต้องไปทดสอบ แล้วก็เช็คดูว่าส่วนไหนที่ต้องแก้ไข ส่วนไหนที่ดีแล้วเราก็ให้มันดีไปต่อไป แต่ส่วนไหนที่ไม่ดีเราก็แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ เราไม่ได้อวดอ้างว่าเราเก่งฝีมือไม่ใช่ครับ ของพวกนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์ ประสบการณ์ลองผิดลองถูก ชิ้นส่วนที่ สิ้นเปลืองก็มีครับผมแต่ว่า ขอชื่นชมน้องมากครับสามารถ รังสรรค์ผลงานรถเกี่ยว ให้ FC พี่น้องได้ชมกัน ถ้าให้ทำทั้งคันตั้งแต่เริ่มต้นเลยทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้เนาะ
ครับ
แบบให้ทำทั้งคันตั้งแต่ขึ้นเฟรม
ครับได้
ดัดเฟรมมาแล้วก็เอามาขึ้นเป็นช่วงล่าง มาถึงขึ้นตู้เลยน่าจะทำได้เนาะ
ครับได้
เราก็หาอุปกรณ์หาอะไรมาให้มันครบเนาะ
นี่มันช้าอะไรอุปกรณ์
อุปกรณ์เครื่องมือเรายัง
ครับ
แล้วถ้ามีคนติดต่อให้ไปอยู่ในอู่นี่อยากไปไหม
อยู่บ้านดีกว่า
อยู่บ้านดีกว่าเนาะ
ครับ อยู่บ้านดี
เอาคลิปนี้ขอบคุณน้องมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ยังไงก็ฝากกันด้วยครับ ทีมงานส.เจริญพัฒนานะครับ โดยน้องสายัญนะครับสุดหล่อของเรานะครับผม <laughs> เอาคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณน้องสายัญมากครับ ขอบคุณมากครับ